มีคนอยู่ไหมคะ อ้าว อ้าว ปิดซะงั้น
เรื่องสัญญาคุณดำเนินการได้เลยนะเออคุณ เดี๋ยวช่วยนวดคอบาไหล่ผมหน่อยนะไวๆนะผมรีบ
ฉันไม่
ก็นี่ ทิปพันหนึ่ง รีบตามมานะ คุณ ตามมาสิ โอเคจัดการตามนั้นได้เลย
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เธอบอกไม่อะไรนะ
หืม อ๋อพอดีฉันจะบอกว่าฉันเนี่ยไม่ใช่มือใหม่ของที่นี่นะแต่เป็นมือหนึ่งเลยฉะนั้นเนี่ยทำตัวตามสบายได้เลยนะอืมยังไงคะตรงนี้สบายไหมคะ
อืม เออ อะไรวะ
คุณเทนครับรายชื่อพนักงานที่จะเอาออกส่งให้แล้วนะครับเดี๋ยวคุณเทนลองดูหน่อยนะครับ
อืม
รายชื่อพนักงานคัดออก นายโดนไล่ออกเหรอ
ไม่ฉันซะหน่อย เอ้ย
เว้ย
เธอไม่ได้ตาบอดเหรอ
เอองั้น หนึ่งพันบาทเนี่ยคืนนายนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเธอเธอ สวัสดีครับทุกคน ผมเป็นพนักงานใหม่ชื่อเทนนะครับ
มันมีรีบดูผู้ชายหล่อเร็ว ดูไม่ได้ดูไม่ได้
นี่นายชื่อเทนใช่ปะ มานั่งตรงนี้ดิตรงนี้ยังว่างอยู่
เอ้านี่เธอ
ฮ่า หนุ่มๆสมัยนี้เนี่ยมีดีแค่หน้าตาจริงๆเลยเนาะ อายุขนาดนี้แล้วยังเป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกถ้าเป็นฉันเนี่ยคงอายบรรพบุรุษแย่เลย
นี่ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆแถวนี้ปะ เหมือนมีรถขยะขับผ่านเลยอะ โอ๊ยเหม็น อ้าว ที่แท้ก็เป็นกลิ่นปากเธอนี่เองอะ
มัดหมี่ ฉันเป็นผู้จัดการเธอนะเธอกล้าดียังไงมาพูดจากับฉันแบบนี้
นี่นาย อย่าไปอยู่ใกล้ผู้จัดการเขานะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
เฮ้ย มัดหมี่ เธอกล้าลองดีกับฉันใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยโปรเจกต์เนี้ย พวกเธอสองคน เอาไปทำ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีมาส่งฉันที่โต๊ะตอนเช้าเตรียมโดนไล่ออกได้เลย
เฮ้ย
ขอโทษนะที่พาคุณลำบากอะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษนายที่เมื่อวานอะทำนายเข้าใจผิดแต่ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้เนี่ย เราคือมดที่อยู่บนเส้นด้ายเดียวกัน ฉันเนี่ย จะดูแลนายไม่ให้นายเนี่ยโดนไล่ออกรอบสองแน่นอน
นี่นาย นายเป็นมดเหรอ
เออ ครั้งเนี้ยโดนไล่ออกจริงๆแน่เลยอ่ะเออเออ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูในรายงานนี่ดิให้ฉันไปขอช่องทางติดต่อคุณเศรษฐาฉันเป็นพนักงานตัวแค่เนี้ย ให้ไปขอช่องทางติดต่อคนดังขนาดนั้นน่ะ หางานใหม่ยังง่ายกว่าอีกอะ
เธอเคยได้ยินทฤษฎีหกช่วงคนไหม
ไม่อะ
มันก็คือการตั้งสมมติฐานที่ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ ผ่านคนได้ไม่เกินหกคน
จริงเหรอ
ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยก็ลองถามเพื่อนในกลุ่มดูสิ ลองขอความช่วยเหลือเขาดู ช่วยอะไรฉันหน่อย
ส่งไปแล้ว
ตลกดีจังเลย มีคนโง่ๆแบบนี้อยู่ในออฟฟิศเราด้วยเหรอเนี่ย ขอช่องทางติดต่อคุณเศรษฐาในกลุ่มเพื่อน โง่ ดีจัง
นี่ นายคุณองอิงคุณเศรษฐาคุณพิธามาขอฉันเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ <gasps> นี่มีคนดังในแวดวงเพื่อนฉันจริงๆด้วยอ่ะ ทฤษฎีหกช่วงคนของนายเนี่ยโคตรได้ผลเลยอ่ะนายเนี่ยเก่งสุดๆว่าแต่ เรียนที่ไหนมาเหรอ
ไม่บอก
ทำโอทีเสร็จสักที เมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะ ฉันแนะนำหมอนวดให้นายเอาไหม
เอาดิ แต่ไม่เอาเธอนะ
ก็ไม่ใช่ฉันอยู่แล้วดิ
ล้อเล่น
งานเนี้ยทำมาได้ดีมากเลยนะ แถมยังสามารถติดต่อคนระดับนี้ได้อีก
งานเนี้ยดิฉันทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ คุณตู้พอใจอ่ะดิฉันก็ดีใจค่ะ
โทษนะคะแต่งานนี้เนี่ยฉันกับเทนเป็นคนทำนะคะ
นี่เธอจะเป็นคนทำได้ยังไง มัดหมี่ช่องทางการติดต่อของคนระดับนั้นน่ะ เธอจะไปหามาจากไหน
พวกเขาเป็นคนติดต่อฉันมาเองค่ะ
นี่มัดหมี่คนอย่างเธอเนี่ยนะอยู่ในสถานะอะไรไม่ทราบเขาถึงได้ติดต่อมาหาเธอเองอ่ะ คุณตู้คะคนที่พูดจาโกหกเลยเธอแบบเนี้ย ไล่ออกไปเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกเหรอคะ
ก็ฉันเป็นหัวหน้าเธอไงใครจะอยู่ใครจะไปมันขึ้นอยู่กับฉัน
ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ
นี่ นายเทนนายก็เป็นแค่คนที่กำลังจะโดนไล่ออกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
หุบปากไปเลยนะกล้าพูดจาอย่างนี้กับบอสได้ไงฮะเธอต่างหากที่สมควรโดนไล่ออกอะ
บอสเหรอ
บอส
ที่ฉันแอบมาตรวจบริษัทเนี่ยเพราะว่าฉันกลัวจะไล่พนักงานดีๆออก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันรู้แล้ว ว่าใครควรจะอยู่ ใครควรจะไป
เออ บอสคะจะฉันขอโทษนะคะให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ
มัดหมี่ เธอก็หางานตำแหน่งใหม่ได้เลยนะ
อ้าว บอสก็จะไล่ฉันออกเหรอคะ ไม่ใช่ว่าเราสองคนเข้ากันได้ดีหรอกเหรอคะ
เพราะฉันคิดว่า ตำแหน่งภรรยาเนี่ย เหมาะกับเธอมากกว่านะ อืมเฮ้ย